ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC นะครับ <coughs> ครับหลังหวยรัฐบาลไทยออกนะครับพี่น้อง เอาผู้โชคดีกับผู้โชคดีนะครับหลายเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้แนวทางนะครับลาวพัฒนานะครับ ของแอดนะครับจะมาลง ครับโดนแล้วนะครับที่บ่ทันได้โชว์ใบหน้าสู่พี่สู่น้องเฮาเบิ่งอีกนะครับสำหรับ FC ใหม่ที่เขามา เอาดีใจแฮงนะครับพี่น้อง รัฐบาลไทยของแอดเนาะครับเนาะ แตกคักแตกเนี่ยนะครับพี่น้อง FC แอดฟันให้1661 8338เราก็7887นะครับเน้นๆนะครับ3คู่นะครับพี่น้อง FC ครับรับสาย จนเท่าเดี๋ยวนี้เนาะครับเนาะตั้งแต่เลขออก <laughs> ครับสายยังพันว่างเด้อพี่น้องที่แอดขออนุญาตปิดโทรศัพท์ไว้ก่อนเนาะครับเนาะเพราะว่า จะ ลงคลิปนะครับให้พี่น้องเฮาก็คือลาวพัฒนามื้อนี้เนาะครับเนาะ ครับลาวพัฒนาของแอดมื้อนี้นะครับ โอ้แอดก็ดีใจเนาะครับเนาะเพราะว่า เฮาก็เฮ็ดเองลงทุนเองนำเนาะครับแล้วก็ เผยแพร่สู่พี่น้อง FC ทั่วโลกเฮานำนะครับ โอ้มื้อนี้ฮ้อนเด้อพี่น้อง FC ฝนตก เช้ามื้อเช้านี่เนาะครับเนาะแต่ว่าอากาศเอานะครับสงสัยเห็ดสิออกอยู่ ครับ เห็ดออกแท้นะครับเพราะมันเอาแห้งนะครับ เบิ่งเหงื่อ ออกแล้วพี่น้อง เอาแนวทางมื้อนี้เนาะครับเนาะแอดจะ เน้นให้พี่น้องเฮานะครับจักคูนะครับจังค่อยมาเบิ่งมาชมนะครับเอามาเบิ่งผลงาน รัฐบาลไทยของแอดซะก่อนเนาะพี่น้อง FC นะพี่น้อง FC ครับมาเบิ่งผลงานของแอดนะครับ บางท่านก็บ่โชคดีเด้อพี่น้อง FC อยู่ในกลุ่มก็ได้ที่แอดลงไปเนาะครับเนาะ เอามื้อนี้เนาะครับเนาะ ครับหลังจาก หวยลาวพัฒนาออกนะครับเพราะว่าเป็นมื้อวันศุกร์ ครับมื้อแลงแอดจะ ขออนุญาตทำหวยรัฐบาลไทยต่อนะครับเนาะ ครับวันจันทร์เราจังค่อยมาว่ากันนะครับกับแนวทางลาวพัฒนา ครับนี่พี่น้อง FC นี่คือผลงาน อยู่ในกลุ่มเนาะครับเนาะแอด ลงให้พี่น้องเฮานะครับสมาชิก เกือบพันคนนะครับพี่น้อง FC แต่ละห้องนะครับเนาะ แต่ละห้องก็200กว่าคนนะครับ ครับแอดก็ลงให้อยู่ในกลุ่มนะครับพี่น้องเฮาก็โชคหมานกันหลาย ครับ เพิ่นก็ผู้ร่วมบุญมานะครับก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องเฮานะครับ ครับที่ร่วมบุญมา ซอยเฮ็ดซอยสร้างนำกันเนาะครับเนาะเพราะว่า มื้อวันพุธนะครับพี่น้อง FC ทางโรงงานนะครับ โรงสร้างปั้นนะครับเพิ่น จะอัญเชิญเพิ่นจะเอาองค์พระแม่ธรณีมาทรงเนาะครับเนาะบ่แม่นอัญเชิญเนาะครับเนาะเพิ่นเพราะว่ายังพันอี ครับเพราะว่ายังพันอีบวงสรวงนะครับพี่น้อง FC ครับแอดจะถือเป็นมือดีนะครับก็คือมือวันพุธ ครับเราแอดก็ สิแก้บนนะครับแก้บนกับแม่ธรณีที่แอดบนไว้นะครับให้เลข ของแอดเขาบ่ว่า เปลี่ยนลาวพัฒนากับรัฐบาลไทยนะครับบนไว้นะครับ ครับเฮาบนไว้เฮาก็ต้อง เฮ็ดนะครับให้มีสัจจะกับ ตัวเจ้าของนำเนาะครับเนาะ ครับเพื่อพี่น้อง FC เฮานำนะครับ เอามาเบิ่งมาชมนะครับพี่น้อง FC แอดจะขออนุญาตเขียนซะก่อน โอ้ห่อนแห้งนะครับพี่น้องเอา เขียนได้กินน้ำเกลือแร่นะครับ พี่น้อง FC ครับแอดจะว่างตัวเลขของอาจารย์เวียงจันทร์ไว้ ครับให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมไปนำกันสำหรับ FC ท่านไหนที่ยังเข้ามาใหม่ยังบ่เห็นเนาะครับเนาะ ครับส่วนของแอดนะครับ จะมาชนกันบ่นะครับเลข สายวิ่งสายลูดนะครับ <coughs> มื้อนี้วันที่16นะครับ16 พค68ชุดฟันธงนะครับ เอาเขาบ่เขาแอดกับฟันธงอย่างเดียวนะครับพี่น้องบางที่ ก็ เป็นสูตรของแอดนะครับเนาะ แอดก็คือชุดเน้นของแอดนะครับ ตำลาวนะครับ ครับผู้ใดเข้ามาใหม่นะครับกดติดตามเอาไว้นะครับเนาะทางช่องนะครับ ช่องเซียนนาดีพารวยนะครับพี่น้องซี่ ครับอันนี้เอาเป็นตัวย่อซื้อเนาะครับเนาะออนาดีนะครับบ่แม่นซื้อน้ำหนาช่อง YouTube บ่แม่นออนาดีเด้อพี่น้องซี่ ครับช่องเซียนนาดีพารวยนะครับ มื้อนี้แอดปิดเดี๋ยวนี้แอดปิดโทรศัพท์ไว้นะครับพี่น้องโทรเข้ามาหลาย <laughs> ครับเพราะว่า FC ถูกมาถูกหลายนะครับพี่น้องรัฐบาลไทย เพราะว่าแอดเน้นเลยก็คือ7887นะครับ ครับผู้ใดได้ฟังอยู่ในคลิปที่แอดลงมื้อเช้านะครับเนาะ ครับก็จะรู้ดีนะครับ เลขวินนะครับ 6593นะครับพี่น้อง ครับเลขวินของแอดนะครับ6593นะครับ ครับ ที่จริงนะครับมันเวียน6ตัวนะครับพี่น้องซี่แต่ว่าแอดเอาแค่4ตัว นะครับเอาแบบให้พี่น้องเข้าใจง่ายๆนะครับเนาะ จริงๆแล้วนะมีตัวอื่นติดมานะครับ แต่ว่าแอดเอาลงแค่4ตัวนะครับเหลืออีก2ตัวนะครับจังคอยเบิ้งตัวจับคู่ของแอดนำนะครับเนาะ ครับวิ่ง9กับ3นะครับพี่น้อง9กับ3นะครับ ครับจับคู่นะครับ93นะครับ96 95นะครับ เอาเน้นทั้ง3ตัวนะครับพี่น้องซี่ ครับตัวเน้นของแอดนะครับตัวฟันของแอด93นะครับ96 95นะครับ ครับ93 96 95ครับแอดจะให้เลขวิ่งแม่นบ่นะครับพี่น้องซี่เพราะว่ามันมีอยู่4ตัวที่มีโอกาสมากก็คือมี6มี5นะครับ มี6มี5มี9มี3นะครับพี่น้อง ครับมี6มี5มี9มี3ครับภายใน4ตัวนี้นะครับต้องเห็นนะครับ เอาภาวนาให้เห็นภายในสุดจับคู่ของแอดนำนะครับเนาะ เพราะว่าตัวเน้นของแอดก็มี3คู่เน้นๆเลยนะครับ นี่คือเลขวิ่งนะครับ 9 กับ 3ครับส่วนตัวที่แอดมาจับนะครับ พี่น้องก็จับเวียนกันเอานะครับ ก็คือ65นะครับ65 63นะครับเนาะเพราะว่ามันอยู่หลักหน่วยนะครับ เอาหลักหน่วยมาประกบกันนะครับ พี่น้อง FC ครับมี65 63นะครับแล้วก็93มีแล้วนะครับเนาะ ครับก็เหลืออยู่แค่นั้นนะครับ65กับ63นะครับ63 36มีโอกาสหน่อยหลายส่ำใดเนาะครับเนาะ มีโอกาสหน่อยนะครับ63นะครับพี่น้อง FC ครับก็คือ65นะครับที่มีโอกาสมานะ จัดให้พี่น้องเฮานะครับ65นะครับเด่นคือกันนะครับเนาะ ถ้าบ่วงกลมเดี๋ยวพี่น้องสิ ลังเลนะครับ ครับหลักร้อยนะครับ พี่น้องซี่ หลักร้อยนะครับ <coughs> หลักร้อยมี1กับ0นะครับ พี่น้องจับใส่กันเอาเด้อนะครับ เพราะว่าแอด หน้าสมุดเต็มแล้วนะครับเนาะครับเพราะว่า ลองจับใส่เบิ้งนะครับถ้าหลักหนึ่งกับ193 196 195นะครับ ตัวนี้บ่จับใส่นะครับ เพราะว่า65นี่ จะมีโอกาสเป็นลังนะครับนะแอดเลยบ่จับเป็นเลข3ตัวแต่ว่า93 96 95ขึ้นบนนะครับ พี่น้องที่บนนะครับ เดี๋ยวแอดจะจับ ให้ทั้ง3คู่นะครับ เพื่อพี่น้องเข้าบ่เข้าใจนะครับ เอาเขียนใส่กระดาษเหลี่ยมอื่นให้พี่น้องเขาแคปหน้าจอเนาะ ครับ193นะครับ193 093นะครับ195 095 196 096นี่คือเลข3ตัวที่แอดจับให้พี่น้องเฮานะครับ บ่แน่เด้อพี่น้อง FC แตก3ตัวก็ว่าได้เนาะครับเนาะ ครับแอดเน้นให้สี่คู่นะครับพี่น้อง FC เลข ก็คือ วง ตัวปากกาสีแดงนะครับเนาะตัวเน้นนะครับตัวปากกาสีน้ำเงินเป็นตัวร่อง นี่คือ3ตัวบนนะครับ ลาวพัฒนานะครับ เอาแคปหน้าจอครับพี่น้อง FC ครับ193 093นะครับ195 095 196 096นะครับแนวทางของแอดก็มีอยู่แค่นี้เนาะครับเนาะเลข3ตัวลาวพัฒนานะครับพี่น้อง FC ครับส่วนเลข2ตัวนะครับแอดเน้นให้พี่น้องเฮาก็คือ93 96 95 65เลข4คู่นะครับถือว่าบ่หลายเนาะพี่น้อง FC ครับหลักร้อยก็1กับ0นะครับ เอาท้ายคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮาสู่ขู่สู่คนนะครับโชคโชคมั่นหมันนะครับเฮงเฮงปังปัง ให้คือกันกับรัฐบาลไทยนะครับแอดปล่อยไปมือนี้ก็ขอบุญบารมี องค์พระแม่ธรณีนะครับให้ ดันซอยลูกซอยหลานเหยียบไว้ให้มันอยู่เด้อนี่แม่ก็ได้นะครับเนาะก็คือ93 96 95 65นะครับเอาบอกไว้แล้วนะครับแอดจะทำพิธี จุดธูปแต่งขันหาบนพระแม่ธรณีไว้ ขอแนวทางให้ของแอดอยู่นะครับถ้าของแอดบ่อยู่ ไก่อยู่ของอาจารย์เวียงจันทร์นะครับเนาะ ครับเพราะว่าของอาจารย์เวียงจันทร์กับชุดนี้นะครับพี่น้อง FC ถือว่าเป็นการสรุปไปในตัวนะครับ เอา65นะครับพี่น้อง FC มาชนกันนะครับ มาชนกับของอาจารย์เวียงจันทร์นะครับพี่น้อง FC 65เหยียบยัดบ่วงกลมไว้ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ ขอให้โชคให้มันกันสุขูสุขคนครับท้ายคลิปนี้ก็สวัสดีครับ